สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าที่ปังกรกรัศมีโชตสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าที่ปังกรกรัศมีโชตมหาวชิโรตามางังโกนสศริวิปุลราชกุมารประสูต29ิ29เมษายนพุทธศักราช2548เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติแต่ท่านผู้หญิงสีรัตสุวัดี ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้ามากุฎกราชกุมารถือเป็นราชทายาทโดยสันนิษฐานลำดับแรกตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบพระราชสันตติวงศ์ประพุทธศักราช2467พระประวัติพระสูติการสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตามางกูลสิริวิปูลราชกุมารประสูติเมื่อวันศุกร์ที่29เมษายนพุทธศักราช2548เวลา18นาฬกา35นาทีณโรงพยาบาลสิริราชเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรกละเร้าเจ้าอยู่หัวประสูติแต่ท่านผู้หญิงสีรัตสวดี ขณะยังเป็นพระบรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยาม,มากุฎราชก,กุมารพระองค์มีเชพพักค,คินีต่างพระมารดาสองพระองค์คือสมเด็จเจ้าฟ้ากมรมหงราชสารินีสิริพัฒมหาวัชระระชาชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนรชาชกัญญาคณะแพทย์ถวายพระประสูต่โดยการผ่าตัด เมื่อแรกประสูตรพระองค์เจา้าทีบึงก,กรรัศมีโชตทรงมีน้ำหนัก2,680กรัมความยาวพระองค์47เซนติเมตรรอบพระเศียร31เซนติเมตรลืมพระเนตรเวลา19นาฬิกามีพระพานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพระเนตรโตพระนาศิกโดงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษ มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชหัตถเลขาขนามพระนามว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชธเมื่อวันที่15ห้ามิถุนายนพุทธศักราช2548และพระราชทานเสมาอักษรพระปรมาพิไทยอบต่อทองคำส่วนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชธนั้น ระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปรมมนานบาพิษทรงพระกรุณาทิคุณอธิบายพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติว่าผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้งผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชดช่วงต่อมาเมื่อวันที่4กรกฎาคม2548 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้เขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกลร,รัศมีโชตเป็นภาษาอังกฤษพระราชพิธีสมโภชเดือนขึ้นพระอูเมื่อวันที่17มิถุนายนพุทธศักราช2548ได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอูตตามพระราชประเพณีในพระรที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อพระเจ้าหลานเธอมีพระชนมายุครบหนึ่งเดือนนอกจากนี้ในวาระที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรกรัศสมีโชตส่งเจริญพระชันษาครบหนึ่งปีในวันที่29เมษายน2549กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึก เนิิกราคาห0บาททำด้วยทองแดงผสมนิกเกิลน,น้ำหนัก21กรัมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง36มิลลิเมตรจำนวนผลิตไม่เกิน500เสนเหรียญลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปพระเจ้าหลานเธอผินพระพักทางเบื้องซ้ายภายในวงรอบขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าพระองค์เจ้าด้านซ้ายมีข้อความว่าที่ปังกรรศมีโชค ด้านหลังกลางเหรียญมีข้อความว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตส่งเจริญพระชันษาหนึ่งปี29เมษายน2 0งพับาทภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีรูปลูกไก่ยืนอยู่บนหัวเม็ดทรงมันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งสำหรับม้วนเก็บแผ่นจารึกเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย างด้านการศึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าธีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกรจิริวิบูลกราชก,กุมารเริ่มตนการศึกษาที่โรงเรียนจิตระดาในพระราชวังดุสิตก่อนจะเสด็จไปทรงศึกษาต,ต่อต่างประเทศที่โรงเรียนานานาชาติบาวาเรียในบาวาเรียประเทศเยอรมนีพระกรณียกิจ วันที่20สิงหาคมพุทธศักราช2551พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตเสด็จไปยังห้องสมุดฝ่ายประถมศึกษาโรงเรียนจิตละดาเพื่อรวมกิจกรรมงานสัปดาหร์รักการอ่านวันที่สองตุลาคมปีเดียวกันนั้นพระองค์ก็ได้รับเกียรติบัตรพร้อมรางวัลงานประหยัดน้ำไฟที่จะขึ้นประจำในโรงเรียนจิตลดา โดยพระองค์ปฏิประจําและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อพระสหายวันที่22กรกฎาคม2555พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรกรัศมีโชธได้เสด็จไปยังสนามกีฬาหลวงพื้นที่ควบคุมในพระองค์904เขตดุสิตรกรุงเทพมหานครในการประทานถ้วยกลางวันพระราชทาน และทั่วรางวัลประธานแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับประเทศต่างๆในรายการหนูน้อยเจ้าเวหาในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบร,รมศพพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปร,รมนาฎบพิษรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าเทียปกรรัชมีโชธทรงร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงทำความสะอาดภายในสุสานหลวงและวัดราชบอพิษสถิตมหาศีมารามราชบรวิหารรวมทั้งประทานน้ำเดิมอาหารและพิมพเสนน้ำแก่พระส์ที่มาร่วมในพระราชพิธีณนะบริเวณศาลหลักเมืองอีกด้วยมูลนิธิและองค์กรในพระอุปธรรมสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยพระเกยียรติยศ พระอิสริยยศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจา้าเทปังกรกรัศมีโชต29เมษายนพุทธศักราช2548ถึง5พฤษภาคมพุทธศักราช2562สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจาฮาฮา้าฟ้าเทปังกรกรัศมีโชตมหาวชิวรตามางกูลสิริวิปูลราชกุมาร5พฤษภาคม พุทธศักราช2562ถึงปัจจุบันเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยพุทธศักราช2562เครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรเกบรมราชวงศ์มจก,กฝ่ายหน้าพุทธศักราช2559เหรียนรัตนาภรณ์รัชกาลที่9ชั้นที่1 พุทธศักราช2,562เหรียญรัตนาพรรัชการที่10ชั้นที่1วปร .1 สำนักพระราชวังแถลงหม่อมสีรัฐมีพระประสูติการอบในสมเด็จพระบร,รมน้ำหนัก2,680กรัมพระศกนิกรปิติพระสกนิกรชาวไทยทั่วลาบเรื่มปิติหม่อมสีรัฐมหิดลในสมเด็จพระบร,รมโอรสาธิราช สยามมากุฎราชกุมารมีพระประสุติการได้พระโอรสประสูติเวลา18นาฬกา35นาทีวันที่29เมษายน2548นาำหนัก2680กรัมความยาวพระองค์47เซนติเมตรรอบพระเศียร31เซนติเมตรหลืมพระเนตร19นาฬกาพระเนตรโตพระนาศิกโดงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีกรุงเทพมหานคร เรีิมจัดงานเฉลิมฉลองสมโพธิยิ่งใหญ่เมื่อวันที่29เมษายนมีแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องหม่อมศรีรัตมหิดลณายุทยาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามากุฎราชกุมารมีคันฉบับที่สองตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์2548ว่าหม่อมศรรัตมหิดลณอยุทยา ได้มีคันและคาดว่าจะมีพระประสูติการประมาณกลางเดือนพฤษภาคม2548บัดัตรนี้หม่อมศิรัตมหิดลณอยุธยาเริ่มมีอาการเจ็บคันขณะแพทย์ได้เฝ้าอาการมาโดยตลอดและมีความเห็นพ้องกันว่าการประสูติไม่เป็นไปตามปกติสมควรผ่าตัดโดยพระบรมราชานุญาตจึงประกาศให้ทราบสำนักพระราชวัง29เมษายน พุทธศักราช2,548ก่อนหน้าที่สำนักพระราชวังจะออกแถลงการจะบับที่2เมื่อเวลา16นาฬกา55นาทีวันเดียวกันสมเด็จพระบรมโอรสา,าธิราชเยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยหม่อมศรีรัฐมหิดลณอยุทยาอยู่ในชุดกลุ่มท้องสีฟ้าอมเทา มาอย่างด้านอาคารสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชโดยมีนายแพทย์สุชชยเจริญรัตน์รัฐมนตรีสาธารณาสุขและศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ปิยสกุลสัตยาธรคณะบดีคณะแพทยาศาสตร์ศิริราชพยาบาลพร้อมผู้บริหารคณะทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสิริราชเข้าเฝ้ารอรับเสด็จใกล้ชิดจากนั้นเสด็จไปสักการบูชา พระบรมรูปสมเด็จพระหิตราธทิเปยอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกและพระบรมร,มรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้นห้าหอผู้ป่วยตึก72ปีตะวันออกเพื่อให้คณะแพทย์ได้เฝ้าตรวจอาการหม่อมรีรั์มหิดลยึดยาทั้งคณะแพทย์มีความเห็นพ้องว่าการประสูติไม่เป็นไปตามปกติสมควรผ่าตัด สายใยรักแห่งครอบครัวผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณห้องถงชั้นล่างภายในอาคารซีรีราร้อยปีหลังมีแถลงการจากสำนักพระราชวังฉบับที่สองเผยแพร่ออกมาทางสื่อมวลชนต่อมาเวลา18นาก45นาทีทางเจ้าหน้าที่กองงานในพระองค์สมเด็จพระบร,ะรมโอรสาธิราชได้นำแถลงการฉบับที่1และสงมาติดประกาศบริเวณบอร์ดภายใน อากคารศิริราชร้อยปีจึงสร้างความเป็นปิติยินดีต่อประชาชนอย่างมากนอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังได้มาตั้งโตกเก้าอีเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมลงนามในสมุดเยี่ยมโดยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อาทิพลตำรวจโทปานสิริประภาวัตพรพ่อชนพลตำรวจโทจงรักจุฑานนพ์อปชภาคสองเป็นต้นมาคอยอำนวยความสะดวก ล่าสุดเวลา19นาฬิกาหนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินมายังตึก72ปีสำหรับแถลงการสํานักพระราชวังฉบับที่หนึ่งเรืองหม่อมศรีตน์มหิดลณอยุธยาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยากมากุฎราชก,กุมารมีคันตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทร,ประะงประร้ากประกำหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สมเด็จพระบรมโอรสา,าธิราชสยากมากุัราชกุมารทรงอภิเิกสมรสกับหม่อมสิริรัตน์มหิดลณอยุธยาและทรงประกอบพิธีอภิเษกสมรสพระราชทานเมื่อวันที่ส0บกุมภาพ,พันธ์2544นั้นสำนักพระราชวังขอแถลงให้ทราบโดยทั่วกันว่าปันันหม่อมสิริรัตน์มหิดลณ,ณอยุทธยาได้มีคัน และคาดว่าจะมีพระประสูติการประมาณกลางเดือนพฤษภาคมในปี2548หม่อมศิรรัตเกิดเมื่อวันที่9ธันวาคม2514เป็นชาวจังหวัดสมุรสาครสสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยจากนั้นเข้าศึกษาต่อในสาขาว,วิทยาการจัดการวิชาเอกการจัดการทั่วไป มหาวิทยายลัยสกอไทยธรรมธิราชเมื่อปี2540และเข,ข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่23มกราคม2545เมื่อชงต้นปี2545สมเด็จพระบรมสยามกุฎราชกุมารส่งพระกรุณาโปรโดเกล้าให้สื่อมวลชนเข้าเฝ้าระับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของพระองค์จากพระโอษของพระองค์อิกรวมทั้งให้สื่อมลชนทําความรู้จักกับหม่อมศรีรัตย่างเป็นทางการครั้งแรกทรงตรัสว่าทรงอยู่กับหม่อมศรีรัตมาตั้งแต่ปี2536ทรงดูใจและศึกษากันมานานและเมื่อปีที่แล้วก็ทรงจดทะเบียนกันอย่างเงียบๆและเข้ารับพระราชทานน้ำสังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หมอมเป็นคนมีความเมตตาอ่อนโยนเป็นมิตรเข้ากับทุกคนและเข้ากับพระองค์ได้มาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษพ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเขาไม่จิงกับพิธีรีตองหรือระบบไฮโซทั้งหลายมีความสงบสงเงี่ยมเจียมตัวอดทนไม่เคยให้ร้ายใครใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายสบายที่สำคัญมีความอบอุ่นในครอบครัวทำให้บ้านเป็นบ้าน